สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับ Esso Life Freedom นะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันนะครับผมที่เป็นความนะครับ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเนาะเป็นความภาคภูมิใจนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปรับนะครับ ลูกชายนะครับผม ตัวใหม่นะครับผม ลูกชาย ตัวนั้นเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมว่าเป็นอะไรนะครับ ก็ตามจริงนะครับเราก็ไปทำเรื่องไว้แล้วเนาะทำเรื่องไว้ตั้งแต่ ประมาณ1 เดือนนะครับผมกว่าจะได้นะครับ ไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้นะครับ นานจริงๆนะครับ ตอนนี้เรารอเวลาเดินทางนะครับนี่ละไม่ ตอนนี้คุณแม่เขาก็ทอดไข่อยู่ ทอดไข่กินเองหรือทอดไข่ให้ยายไหม นะ <laughs> โอเคนะครับผมก็ของที่เราจะไปเอานะครับอันนี้ไม่มีใครรู้นะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราให้น้องลิฟขับรถกลับบ้านนะครับนี่ <laughs> นะครับคนขับรถ กลับนะครับเฮ้ยบังกล้องด้วยบังกล้องด้วยเนี่ย <laughs> อันนี้เอาตัวมาจากบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูลูกชายตัวใหม่ก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงฟอร์ดแล้วนะครับผมฟอร์ด ทีคะเจริญนะครับเดี๋ยวเรามาดูลูกชาย นะครับลูกชายตัวแบบโอ้โหแบบเซอร์ไพรส์มากนะครับอันนี้เป็นเดือนนี้เป็นเดือนเกิดผมนะครับแฟนก็ ดีใจมากเลยครับผม เซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์ ซื้อลูกชายใหม่นะครับผมนะครับให้ครอบครัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปดูความหล่อของเอเวอเรสต์นะครับอุ้ย เดินมาดูเลยนะครับผมโอ้ยคนหล่อนะครับหล่อมากนะครับหล่อมาก อันนี้ผมก็ ให้เขาสั่งนะครับสั่งเป็นเปลี่ยนแม็กนะครับนี่ แม็กสวยๆเลยนะครับขอบ20นะครับผมเป็นยางออฟโรดเลยนะครับผม สไตล์ผมต้องดุๆนะครับไม่มีครับโหลดเตี้ยโหลดต่ำนะครับผมนี่ สวยงามนะครับผมแล้วก็กระจังหน้านะครับผมมีไฟ LED แล้วก็เปลี่ยนเป็นรูปม้านะครับ รูปม้านะครับมัดแซงนะครับมัดแซงนะครับนี่โห หล่อครับหล่อ โอเคครับวันนี้เรามารับรถนะครับผมลูกชายนะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับผมจะได้พาเมียพาลูกพา พ่อแม่ครับเที่ยวได้นะครับผม หล่อมากครับ ดีใจมากเลยครับผมดีใจมากดีใจมาก หล่อดุดันนะครับนี่ เดี๋ยวสักหน่อยก็เอาไปรับหลังคาเป็นหลังคาดำนะครับเราจะได้ความหล่อเพิ่มขึ้นความดุเพิ่มขึ้นนะครับนี่ ขอบคุณมากนะครับผม
ค่ะ
<laughs> ก็ ปวดหัวจนนอนไม่หลับนะครับ เพราะว่าแฟน จะได้เสียเงิน <laughs> ก็เมื่อคืนก็ว่านอนไม่หลับทั้งคืนนะครับผม ก็ไม่ต้องคิดมากหรอกครับผม มันเป็นของขวัญเนาะ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะครับผม
ค่ะ
โอ้ย หางไอ้เมียพอดีก็มางามจ้ะ <laughs> โอ้ย เจ้าอะผู้งามนะ โอ้
ตรงนี้อะ
ได้ผัว
อันเบิดเงินหลายๆนี่ก็ย้อน
ย้อน
ว่าอยากให้ผัวย่องว่างาม
อ๋อ ขอบคุณมากครับผม
คนสวย
แล้วก็ออกรถมาก็ผมก็เป็นคนขับรถเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวก็พาคุณแม่เที่ยวเหมือนเดิมครับ พาลูกพาครอบครัวเที่ยวครับ รถคันนี้เป็นรถครอบครัวนะครับผม คือชอบมากเลยนะครับ ตื่นเต้นมากครับตอนนี้ ตื่นเต้นกว่าคนจ่ายตังค์อีก
อันนี้นัดก็คิดมาเสมอนะคะว่า พยายามมองหาข้อความโชคดีเนาะการที่มีมากกว่าเงินซื้อรถคือ มีผัวขับรถให้นั่งอันนี้ดียิ่งกว่า <laughs> ไม่ต้องขับเอง
โอเคครับ เดี๋ยวเราทำเรื่องทำอะไรนะครับผม ชอบจังเลย รถก็สวย เมียก็ใจดี ตอนนี้กำลังสอนการใช้รถนะครับ <laughs>
ครับ
เตะโชว์อีกดิ เตะดิ เตะดิ
ครับผม ถอยครับ
ปั๊บ เย็ดเค <laughs> อันนี้ฟอร์ดเขา โชว์ option นะครับ <laughs>
เดี๋ยวนะครับผม
ตอนนี้กำลังสอนการใช้นะครับ
เวลาเกิด
สอนการใช้นะครับนี่ อันนี้เป็นรถครอบครัวของเรานะครับผมไว้ขี่ท่องเที่ยวครับ
เวลา
เอาตรงไว้ขี่ท่องเที่ยวอย่างเดียว นะครับ
ครับ
เพราะว่ามีรถกระบะไว้ขนของอยู่แล้วนะครับผม นี่ แต่งหล่อๆเลย นี่ครับ รถที่จะพาเราไปเที่ยวไหนต่อไหนนะครับผม ก็ได้เจอแน่นอนครับ หนาวนี้นะครับ เชียงใหม่นะครับผม เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนปายนะครับ เจอกันแน่นอนนะครับ กับรถคันนี้นะครับ อ้าว
ขั้นเนี่ย <laughs> เลยนะ
26 เดือนนี้เล่น
เรียกว่า6 เดือนเมื่อกี้นะครับ
เดือนไม่กี่เห็นปะ
ครับผม เวลาสตาร์ทเหยียบเบรก
ครับ
เลื่อนบอก
มุมไหนหล่อวะเนี่ยมุมนี้หล่อเลย
เอาขึ้นอีกบ่
ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามา รับ เจ้าม้ายักษ์ใหญ่นะครับ
เดี๋ยวรอจุด
กลับบ้านกันนะครับผมนี่
ครับผมเพื่อทางเข้าไปจองตอนนี้นะถ้าว่าถูกต้องเข้าไปถามเลย ครับผม
เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน อันนี้แม่ไม่รู้นะครับ ว่าเรามาออกรถนะครับเดี๋ยวขับไปแล้วก็แกอาจจะตกใจก็ได้นะครับผม
ประมาณเดือน
เดี๋ยวอาจจะตกใจก็ได้ครับ ว่าไปแอบออกรถมานะครับ จะไปเซอร์ไพรส์แม่ด้วยนะครับ
ก็ได้ ถ้าจองพัน
โอ้มาส่องเบิ่ง
รถบุเรนอเดี๋ยวนะ
ตัวข่อย
ฮะ
ตัวเจ้าว่าอย่าง
ตัวจะวางไหน
ตัว
ตัวจะวางไหนเอา
ไปพัทยา ตัวข่อยว่าไปพัทยา
เออได้ละ
เอเวอเรสต์หมักแตง
ฮะ ยังเกาะยังเกาะ ยังเกาะ
เอเวอเรสต์หมากแตง
เอเวอเรสต์หมัดแตงครับผมยี่ห้อไม่ ก็วันนี้ก็ ออกรถไม่ได้ออกเยบายนะครับ ก็สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีนะครับผม รถคันนี้เราก็เอาไว้ใช้เนาะเอาไว้เที่ยว เอาไว้ขับรถท่องเที่ยวตามจังหวัดต่างๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้แหละครับ
อันถามแม่รู้มันเรียงกับเขาอะไรกับเอามาใกล้เอามาใกล้เดี๋ยวมาได้ยิน
รถยี่ห้ออะไรก่อนแม่
เลเวอเรสต์หมากแตง
ครับโอเคนะครับผม บ๊ายบาย